ตีห้าครึ่ง สำรวจเส้นทางวิ่งเทรล นี่วันที่บอกว่าจะใช้อะไรนะ กระจายสัญญาณแรงสูงเหรอ
เอาว่าแม่นเอาอันนั้นออกเกินบ่นะ
จักแล้ว
บ่บอก มึงบ่ไปตลอดเลยบักลอยให้เวลาคนมาเนี่ย
ต้องรับผิดชอบคนนี้มากกว่านะพี่ดาว
สี่โลพอเด้อ
เออ
สี่โล
อย่าให้มันเสียชื่อเสียง
เออสี่โลพอเด้อพี่
มันมีสี่โลเลยเหรอ
ใช่ใช่เอาแค่สี่โลพอ
มีอยู่มีมีหมอมาอยู่ เดี๋ยวหมอรักษา
เอาผิดหมอผิดหมอครับ
อ๋อเหรอ
ต้องหมอใน
ป๊าดเสาโคตรสูง
โอ้โหเสาสัญญาณสำเร็จแล้ว
ที่หายกิโลมาเนี่ย
นี่
ผมเล่นยิบหาได้ไหม
เฮ้
ยแรงสองรอบไปตัว
ช่วยช่วยช่วย
Setting Radio พร้อมยังครับ
ทดสอบทดสอบ ทดสอบสัญญาณ พี่ถึงคีย์กลับมาครับกดกลับมาสิ แล้วผู้ใดเนี่ย อ๋อ
คือว่าไม่มาไหนว่าไม่มา ไหนว่าไม่มา เอ๊ะ
หมดยังที่มันอาจจะมองลำบากกว่าเดิมกว่ารอบที่แล้ว เด้อจ้ะเพราะฉะนั้นวิธีการก็คือเขามีแผนที่อยู่ในมือแล้ว เขาจะต้องระบุให้ได้ว่าตอนนี้เขาแลนมาหอดกิโลเมตรที่เท่าไหร่แล้ว ทุกทุกหนึ่งกิโลเมตรจะต้อง ผมก็ที่เดาเอาว่าพวกเจ้าฮอดอยู่ตรงนี้แล้ว พวกเจ้าฮอดอยู่ตรงนี้แล้ว รอบที่แล้วพวกเจ้าพากันถิ่มเฮียโทนไว้ทั้งหลัง นะครับ คือแบบนั้นไม่ถูก เพราะว่ามันบ่เป็นแลนไปสะพานแล้วก็บอกว่าแลนน้ำมาเด้อเพราะว่าทางเลี้ยวทางแยกมันเยอะมาก เข้าใจป่ะครับ เราอาจจะมาบ่ถือเลย
เจ้าบ่คิดว่าเราทิ้งพวกข่อย
เออเอาเอา บ่ลูกบ่ลูก ก็คือถ้าจะปล่อยกันไว้ให้เอาไว้สองคน แล้วก็บอกว่ามีคน บ่มานำยังจีเด้อแล้วผมสิออกไปครับ
เดี๋ยวก้อน
โอเค
ต้นผู้เดียว
รอบนี้จักรยานก็เดี๋ยวมายังสิไปขับจังใด รอบนั้นผมพาแล้วลัดออกมาดิขันผมพาแล้วเข้าไปตรงนี้พวกเจ้าสิได้ทาผมอีกเป็นชั่วโมงเลยผมพาแล้วลัดออกมาตรงนี้รอบที่แล้วนะฟันลั่นให้ไปทางนี้แล้วมินิให้ไปทางนี้นี่พอมาถึงแยกนี้ ให้ทุกคนไปด้วยกันไปสักก่อน จนว่ามาหอดแยกนี่ จังปล่อยหากิโลให้เลี้ยวกลับมาหาผม ใช่ครับมันจะมาโผล่อยู่ตรงประมาณมุมนี้พอดี
พวกหนูก็หลงดอกหาลูก
อันนี้คือสี่แยกที่พี่ว่ารอบที่แล้ว มันจะมีป้ายบักหลายหนึ่งนี่อยู่ตรงนี้ แยกบักใหญ่เลย
อ๋อรอบที่แล้วเราเราแต่เราไม่ไปไปหก
ไปแยก
ใช่ พวกพี่ไปหลงอยู่ประมาณนี่กิโลเมตรที่สี่ตรงนี้
อยากเอาระยะซื้อๆมือน่ะ
ใช่ ผมอยู่ประมาณนี้
อ๋อทางลาดยางบ่
ตรงนี้ แมนทางลาดยางแมนผมสิไปดักอยู่กิโลที่แปดเอาน้ำไปให้
เฮ้ย
เด้อ
แลนซาวโลกับบ่กินกันอยู่
ตอนนี้ตีห้าห้าสิบห้า
ผู้เดียว
เวลาดี
พูน
ไป เข้าเส้นปล่อยตัวพร้อมกันเด้อ
โอ้ยบ่ได้เอาลำโพงมาเนาะ
เออ ไม่มีลำโพง
พี่ลามาค่ะ เอายืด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 
นายยิ้ม
เอายืดค่ะยืด
อ้าวนับถอยหลังพร้อมกันนะฮะ
A few moments later.
ทางวิ่งเราทางนี้ครับ
ก่อนเขาไม่ได้ใดเขาติดน้ำมือได้นี่ อู้แต่ว่าความความอันนี้เนี่ยเหมือนมันถึงยุบได้น้ำมันถึงแห้ง เดี๋ยวก่อนเป็นขี้ตมล้วนๆอุ้ยคืออันนี้ค่ะวะมันยังมืนอยู่ได้นี่ระวังเด้อ จะไปที่ไปสั่งเขาเนี่ย
ไปก่อนเลย โอ้วิชานินจานารุโตะ
เออ เราทางกลับได้ปะเนี่ย ร้านของนี้ที่เปิดตัวแรงแบบ
กลุ่มอีลีทครับ
อีลิทนี่นะ รถไถวะ
มือว่างๆโอ๊ย
เกี่ยวอะ
คือแบบ มันต้องมีมือบาดดี เออบาด
อุ้ย ผมจัด
ไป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 
ฮึบโอ้ย อู้ อุ้ย
เดี๋ยวก็เอาทิ้งไปเลยอ่ะ โอ้ยไปแล้วพี่สู้แล้ว โอ้ย ไปไปไปขาขาไม่ไป
หนึ่งสองสาม ไป
เฮ้ย
ฮึบโอ้ย
อ๋อได้แล้วครับ
ฮึบ กิโลที่ หนึ่งกับอีกสามร้อยเมตร ลิปปิ้ง
ไอ้ไปกลับเลย
พี่น้อยหาย พี่น้อยหาย
สองโลแล้ว
พี่ปั๊ม
พี่ปั๊มก็หายเหรอ
พี่ปั๊ม
อ๋อพี่ปั๊ม
ปั๊มมาดิ
เอา
ปั๊มที่รถ
ฟันลันออกซ้ายมินิออกขวา
มันที่รถ
เออ
เรามาอยู่
เอาแล้วมาขับมอไซค์
ทำไมหายไปไหน อ่าตรงนี้เป็นจุดแยกห้ากิโลกับสิบห้าครับ ใครจะไปกี่กิโล
ใช่เหรอ
ถ้าฟันลันตรงนี้ไป เลือกเลยครับตรงนี้จะเป็นจุดเลือกของเราว่าจะไปทางไหน อันนี้เขาไม่อันนี้เขาไม่ลังเลเลยเขาไปทางนี้แล้ว
ไปเลยครับเดี๋ยวตามหลัง
เลี้ยวขวาเท่านั้นครับ
ไม่รู้อ่ะเขาบอกพี่นี่
เลี้ยวขวาเท่านั้น
ให้ห้าโล ไม่มีห้าโลบ่ก็ไม่โลไม่มีห้าโลไปแล้วนี่ห้าโล
ไม่ใช่ เอาเหรอ เอาไปอีก พี่ดาวไม่ใช่ตรงนี้เหรอไม่ใช่ไม่ใช่
อันนี้ข้างหลังสุดแล้วใช่ไหม
พี่ดาวนี่ลูกศร
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าไปพูดเยอะอย่าพูดเยอะพูดเยอะวิ่งมา
โอ้
อย่าพูดเยอะอย่าพูดเยอะวิ่งมาวิ่งมา เอาพี่พี่ โอ้นี่ครั้งแรกที่เร็วที กินเราแล้วก็แรงนี่ บ้าไปแล้ว
ระวังนะ
เพื่อนบอกอย่าลืมซี่คือผมนอนเลยเนี่ย
ไปหาเราก็ได้
กิโลที่สามแล้ว เห็ดอะไรครับเนี่ย
เห็ดไข่
เห็ดไข่
เห็ดผู้ใด
วิ่งเก็บเห็ดครับ
ดอกสวยๆอยู่กับคนสวยๆข้างหน้านะคะ ไปเมื่อย
โอ้ย เอ้ย
ไปหอดเร็วเลย โอ้หลอกหนาเนาะ โอ้มีน้ำใจด้วยน้ำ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 
รถส่งน้
ห้าโล สามจุดหนึ่งแปดกิโลเมตรครับ
กิโลที่สี่แล้วครับ เส้นทางก็ไม่ได้ยากเกินไป นี่จะเป็นโคลนขุมหน้าดินนะ
เอาที่ผ่าแล้วก็ลองไว้
นี่คืออะไรครับ
เห็ด
เอาบนต้นนะคะ
อุ้ย ดูดูงาน ดูงานของเรา เห็ดไข่เห็ดไข่
เห็ดไข่
เห็ดของใครเนี่ย
เอาไปทำอะไรกินครับ
เอาไปต้ม เอาไปทำอะไรฮะป่น
Two hours later.
ก็หันเลย
โอ้ยผมถามอะไรจะหนูเล่นจะเล่นหนูเล่นจะตายก่อน
อ๋อมันตะพูอารมณ์ดีใจเนี่ย
จะหนูเล่นจีบรถมาได้จะหนูเล่นจีบอยู่
ฮะ
อยากเขาเนี่ย งานสำคัญ
อะไรนี่ตุ้มๆนี่ตุ้มๆโอ้กลางสิเกิดดีเลย
นี่เนี่ย
ฮะ
เห็ดของใคร
เห็ดไข่เห็ดไข่
หยิบใส่หยิบใส่
เอาหาลงไปงี้เลย
อาจจะไปทางไหน
ไปเลย ไปสัตว์
มีนี่ทางคน
เจ้ากระได
ทางพี่
เดี๋ยวมันกลับ
ปันลันตรงไป
มันกลับ
มินิเลี้ยวขวา
กินน้ำไม่กินน้ำ
ว่าใส่นี่นะทางเบียบ
อันนี้น้ำเย็นน้ำเย็น
อืม ไปต่อครับ เอ้ย กิโลที่ หก จุดสี่เจ็ด เป็นทางแดงครับ ทางดินแดง
อะไร
สัมภาษณ์อีลีทครับ เป็นไงครับ
ไม่ใช่อีลิกไม่ใช่อีลิกสนามนี้ลอดช่อง
สนามนี้ลอดช่อง
ลอดช่อง
หมายความว่าไง
หวาน
หวาน
มันไม่โหดเหมือนสนามทุกทั่วไป
คิดว่าจะยืนพื้นที่เพจประมาณเท่าไหร่ครับวันจริง
ไม่รู้เหมือนกันนะ ดูก่อนดูบรรยากาศ ดูอาการ รอดูสนามจริงก่อนค่อยว่ากัน อะไร
พอดี
หมดหมดหนึ่งสองสาม
ห้า
โอ้ยไม่ใครมา
ไม่ไหวไม่ไหว
แล้วต้องขาแรงไหวไหม
กิโลที่ แปดจุดหก
ตรงข้ามข้ามคูมาหน่อยนึง
โดนเลยครับโดนเลย
หนึ่งสองสามต้องไปอย่างนี้หรอ
ทดสอบเฮ็ดว่ากินได้ว่า
อะไรเนี่ย
โดดเลยโดดเลย
นี่
มันมากวางมันมากวาง
อย่าข้างแม่กันเลยครับ
ได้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 มัน
อึ๊บอึ๊บอึ๊บ
กิโลที่สิบแล้วครับ สิบกิโลครึ่ง
กิโลแล้ว
สิบโลครึ่งแล้ว
โอเคเหลืออีกแค่สามกิโล สามกิโลสามกิโลอีกแค่สามโลป่ะเอาน้ำวะนี่น้ำเย็นก็
มีมีพี่มีอยู่
เอาไหม
ได้อยู่มีแล้วมีแล้ว ไม่มีสัญญาณเลยนะคลื่นโทรศัพท์เข้ามาไม่ถึงนะครับ
ถ้าเขาติดตรงนี้เขาจะติดตรงไหนวะ
กิโลที่
ฮะเกิดไม่เห็นมูจะแล้วไปผู้เดียวได้หน่อย
เก้า
ได้
วิ่งเกินนะ วิ่งเลยครับ
เอามันว่ามันตรงไปเลี้ยวอยู่
แต่ป้ายมันไม่ค่อยชัดเจนเนาะ
ป้ายอยู่นี่ให้เลี้ยวนี้
ป้ายมัน
ว่ามันหู้แล้วก็คือไปไกลเนี่ย
ป้ายมันเล็กไปนิดหนึ่งตรงนี้
เมื่อไม่เกียบเลยมันห่อนๆแป๊บเดียวนะมันก็เลี้ยวเขาเลย อาจจะไปว่าต้องใช้
เห็นจุดจอดรถแล้วฝั่งตรงข้าม สิบสี่สามหนึ่ง กิโล
มันก็จะเกิดสิบห้าเนาะ
สิบสี่จุดสามกิโลนะครับ ทางตรงสุดท้ายแล้ว แล้วก็เข้าเส้นชัยแล้วครับ เออ ตอนนี้แปดโมงกับอีกเจ็ดนาที แดดกำลัง กำลังไหม้เลยกำลังเกรียมดีเลย ถึงแล้ว มันไม่ถึงสิบห้าแล้วมันประมาณสิบสี่ สิบสี่จุดแปดโดยประมาณนะ ที่วัดได้ครับ ฮ่า ฮ่า ฮ่า
ถ่ายแต่ตรงหน้าก็ได้พี่เจี๊ยบ
คุณเจี๊ยบต้องไปคุณเจี๊ยบต้องไปหาเรือไปถ่ายรูปตรงนู้นครับ จะได้ไม่ย้อนแสง เป็นไงสนุกไหม แม่อะไรนะ
ดาก็ล้มลงรองเท้ากางเกงขาดเลย เดี๋ยวจะเก็บให้ครบสิบห้าเนี่ยเลยโอ้แม่อ้อยใช่ไหมจำชื่อไม่ได้อะจำสลับคนเอาถุงเอารถมา ผ้าเย็นผ้าเย็น
วิดีโอครับ
อาบน้ำเย็นดีสบาย ที่มันเหนื่อยก็อาบน้ำคลายเส้น สบายสบาย ยังไม่ไม่ได้กินเขาเลยวะ
สิบ่แดดบ่เป้พี่ดังมืออยู่แล้วเป้ อ้าวทีมนั้นหลงว่ะนี่กิน
แล้วพี่แพงเนี่ยดูแลสาวๆครับ ตามสไตล์สุภาพบุรุษพี่แพงบอแล้วแรงบ่ได้ดิแล้วปวดขา มืดอยู่
พี่วิ่งกี่โลเมื่อกี้เนี่ย ฮะ
ฮะ
วิ่งกี่โล
พี่วิ่งสิบห้าโลเข้าก่อนเพื่อน
เออ แมนวะ
แมน เบิดเมืองมัน นู่นถามคนนู้นถามไอ้นั่นน่ะ มันวิ่งกี่โล สุดยอดเลยโอ้ย พี่แบงค์ไม่ได้ทั้งไม่ได้นอนทั้งแดกเหล้ามา
แบบวิ่งตามไม่ได้
ตอนนี้ฟื้นแล้ว ตอนนี้ฟื้นแล้วพาไปอีกจักรอบ อีกจักรอบเนี่ย อย่าแบ่ง
มันให้เรียนยิ้มมุ้ยอยู่หัวยิ้มมุ้ย กูผู้หูทางน้ำหนาผู้หูทางผู้หู
ขาดเลยเหรอ
น้ำหนาพาเรามา
เลยพี่ขาดเลย ไปแล้ว
เจ็ดเจ็ดหกเก้าที่เราเรียกโลเจ็ดหกเก้า